การแผ่เมตตาความรักเรามีความรู้สึกนึกคิดอยู่เสมอ ว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครในโลกนี้ โลกนี้โลกหน้าโลกผีโลกเทวดาโลกนรกโลกสวรรค์โลกพรหมเราไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมด คิดเสียว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆที่เราทำความดี แต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความเร่าร้อน นั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไป ชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาชาติก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไปตามอัธยาศัย ใครเขาจะด่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้หนี้แล้ว ใครเขาจะนินทาเราก็ยิ้ม เขาจะแกล้งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดี ท่านนอกจากนั้นก็มีจิตน้อมไปในความเมตตา ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ ทำไมจึงได้โง่อย่างนี้ ถ้าเขาด่าเราแล้วก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขหรือความทุกข์ เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกัน แต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์ เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระแวงอันตรายที่เราจะทำกับเขานั่น แสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเอง คนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทำอันตรายเขาแต่เขาคิด ว่าคนเราก็เป็นคนที่เขาด่าไว้เขาว่าไว้เขานินทาไว้เขากลั่นแกล้งไว้ จะทำอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุขใจเรามีความรู้สึกยังไงเราไม่เกลียด เราถือว่าเขาเป็นทาสของความชั่วความชั่วเป็นนายของเขาคือกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม แทนที่เราจะเกลียดแล้วก็รักในด้านของกรุณา เมตตาคือความรักมีอยู่ สงสารเขาว่าเขากับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน เขาเกลียดทุกข์รักสุขแต่ว่าทำไมเขาจึงทำเหตุถึงความทุกข์ก็เพราะว่าเขาเป็นคนโง่ หรือดีไม่ดีเขาก็เป็นคนบ้า โบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา